ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งชักโครกนะครับอันนั้นคือชักโครกที่ผมซื้อมานะคราวก่อนคลิปก่อนที่เราปูกระเบื้องไปนะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งชักโครกนะครับผมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดออกนะครับแต่ผมจะตัดให้เหลือประมาณสักเซนหนึ่งหรือว่าครึ่งเซนนะเพื่อที่จะเราเอาตัวซีลมาครอบลงไปแล้วก็เอาชักโครกตั้งนะครับเพราะว่าตัวชักโครกเนี่ยระนาบของตัวรูเขาจะเสมอกับขอบเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะแต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกัน นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel 4 Story ด้วยนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ดูที่ชักโครกกันนะครับว่า ตัวที่เราซื้อมาต้องติดตั้งประมาณไหนนะครับอันนี้เรายังไม่ตัดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวชักโครกเรานะจะสังเกตว่าตัวชักโครกเนี่ยตัวเขาจะตัวระนาบตรงนี้เขาจะเสมอกับขอบด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดท่อยืดมาเยอะเกินไปอ่ะนะครับมันก็จะไปดันตรงนี้แล้วทำให้ชักโครกมันโคลงเคงได้นะครับผมเราอาจจะต้องกะระยะนิดนึงแล้วก็ตัดให้เป็นโผล่มานิดเดียวนะเพราะว่าเรามีตัวที่เป็นซีลอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวซีลนะไป ทาบบน กระเบื้องแล้วก็มาติดกับตัวชักโครกเรานะครับผมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดออก ไปนิดนึงก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันมีไม้อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราต้องเจาะลงไปให้มันทะลุลงไปเป็นโพรงนะครับเพื่อที่ให้มันระบายนะครับแต่นี้เดี๋ยวผมต้องมาแต่งอีกทีหนึ่งให้มันเตี้ยลงไปนะครับพอดีกับตัวระยะระหว่างชักโครกกับพื้นนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นท่อนะขนาด3นิ้วนะครับผมนะครับถ้าเราไม่สังเกตนะถ้าเราไม่ใส่ซีลนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือไม่ถ้าเราใช้ท่อ4นิ้วก็จะต้องตัดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วเราก็ต้องโบกปูนยังไงก็มีช่องว่างนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็น ซีลนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับซีลตัวนี้เขาจะมีกาวอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยข้างบนตรงนี้แล้วก็มีกาวอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับกาวอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะคือพูดง่ายๆคือเขาจะมีกาวติดทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยครับขนาดนี้ยังไม่แกะออกมาจากห่อนะเรากดลงไปเนี่ยมันก็จะพอดีแล้วนะครับมันก็จะกินเข้าไปเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบซีลนุ่มๆนะครับ อีกท่ออีกฝั่งก็จะไปประกบแบบนี้นะครับแล้วยังไงกาวตรงด้านนี้มันก็จะไปติดกับกระเบื้องพื้นใช่ไหมฮะแล้วส่วนกาวที่เราลอกตรงนี้ก็จะติดกับตัวของชักโครกนะครับยังไงก็แน่นเห็นไหมฮะจะเห็นว่ามันจะแทบไม่มีช่องว่างเลยนะครับหรือว่าเป็นซีลแบบกันกลิ่นกันอะไรได้อย่างดีเลยนะครับผมนะครับใครที่จะวางชักโครกเองผมว่าแนะนำไปซื้อมาใช้นะเนี่ย100 กว่าบาทเองคุ้มมากนะไม่ต้องมานั่งโปะปูนให้มันหนาๆเราก็โปะเฉพาะขอบตรงนี้กันแบบ ชักโครกมันโคลงเคงนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะยึดน็อตด้วยนะครับตรงนี้นะ2ตัว นะครับก็ประมาณนี้นะอันนี้คือประโยชน์ของตัวซีลนะแนะนำว่าต้องใช้เลยนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ปาดนะครับตัว ท่อที่มันยืดออกมานะผมจะปาดให้เกือบพอดีกับกระเบื้องนะก็คืออาจจะยื่นมาประมาณสัก3 มิลนะครับนิดนึงให้มันเป็นสันขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมนะครับเดี๋ยวใครจะปาดเสมอก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มปาดออกแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวชักโครกมาวางทาบแล้วก็วาดแบบนะครับเพื่อที่เราจะผสมปูนผสมกาวยาแนวนะมาโบกปิดรอบๆตรงฐานนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ เจียออกแล้วนะครับ ให้เหลือสันประมาณนิดนึงนะ หรือว่าใครจะเอาเสมอไปเลยก็ได้นะครับ แต่นี่คือผมเอาแค่แบบเป็นสันนะแล้วผมจะเอาตัวซีลมาครอบนะครับ แล้วเดี๋ยวชักโครกมาทาบดูนะครับ ว่าจะได้ตำแหน่งประมาณไหน แล้วก็ mark รอบๆฐานชักโครกนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะต่อออกมาแล้วก็ประกบไปก่อน แต่ว่าเรายังไม่ลอกกาวออกนะครับผมนะครับ ในนี้เขาจะมีแบบให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือแบบที่เราจะเจาะรูนะครับ แต่อันนี้มันเป็น3นิ้วพอดีเราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว ที่เราจะเอาไปทำเป็นซีลนะครับ ในชักโครกระหว่างชักโครกกับตัวพื้นนะครับ เนี่ยเขาจะมีกาวอยู่รอบๆ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนกับลักษณะมันไม่ใช่เป็นยางนะ มันเป็นเหมือนแบบขี้ผึ้งหรือเป็นดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเวลาเราอัดเข้าไปมันก็จะได้ทรงก็จะไปอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลยนะครับผมนะครับ แล้วตรงนี้เขาจะเป็นปากเอาไว้สวมนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือจุดสำคัญเลยนะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองสวมให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยพอดีแบบนี้เลยนะเนี่ยครับ แบบนี้เนาะเนี่ยพอดีแบบนี้เลยแต่ว่ากาวตรงนี้เรายังไม่ลอกนะ แล้วเราก็ต้องทำความสะอาดบริเวณตรงนี้แต่อันนี้ผมปัดไปแล้วกวาดไปแล้วนะครับผมเอาให้สะอาดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอากาวมาติดแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัว กาวเนี่ยมันไปยึดติดกับตัวขอบนะครับผมเนี่ยแล้วมันก็จะกดลงไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเอาเราชักโครกมาวางทาบไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะวาดแบบรอบๆรอบๆฐานนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาปากกานะครับ อันนี้เราโถส้วมวางลงไปบนซีลนะครับ แล้วก็เอาปากกาเนี่ยเดี๋ยวเราจะวงรอบฐานอันนี้นะครับผมนะครับ เพื่อเราจะหา ตำแหน่งที่แน่นอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะผสม ปูนกาวยาแนวนะครับ มาปิดข้างๆ มาโบกข้างๆนะครับ ผมเพื่อที่จะเอาฐานนี้ลงไปนะครับ ก็ใช้ระดับน้ำอิงนิดนึงก็ได้นะครับ เนี่ยให้มันแบบ ได้ระดับนิดนึงครับนะครับ ผมอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ วัดสักนิดนึงนะครับ ให้มันตรงหน่อยครับ แล้วก็รูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูนะ หรือว่าใครไม่เจาะก็ได้นะครับ ใครไม่เจาะรูก็ได้นะครับ แปะไปเลยก็ได้ แต่ผมจะเจาะนะ เพื่อความแข็งแรงนิดนึงนะครับ นะครับ เราก็จะได้ฐานแบบนี้ออกมานะครับ ครับ ตอนนี้เรายกฐานออกมาแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผสม ตัว ปูนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแปะบริเวณนี้นะครับ ให้มันแบบอยู่ข้างในนะ วงในอย่าให้เลยเส้นไปเยอะนะครับผม เพราะเวลาเรากดโค้งลงไปเดี๋ยวมันก็จะปิ้นออกมาแล้วค่อยปาดออกนะครับผม ส่วนรูตรงนี้เดี๋ยวเราจะเจาะนะครับ2รูเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ใส่คุกแล้วเดี๋ยวเอาไว้ยึดกันโถมันตะแคงแค่นั้นเองนะครับผม ครับ ก็ผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะ ในการที่เราจะ เจาะกระเบื้องนะครับผมจะไม่ใช้สว่านเจาะปูนเลยนะครับผมจะใช้สว่านแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดอก มันเป็นดอกเจาะกระเบื้องนำร่องนะครับคืออันเนี้ยเวลาเจาะปุ๊บกระเบื้องมันจะไม่ร้าวเลยนะครับมันจะรูมันจะสวยมากไม่มีแตกไม่มีร้าวอะไรเลยนะครับใช้เนี้ยเจาะนำไปก่อนนะแล้วค่อยเอาสว่านกระแทกลงไปอีกทีนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้แนะนำนะ มีประโยชน์มากเวลาใครที่ไปติดพวกเครื่องทำน้ำร้อนหรือว่าแบบ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องยึดกับพวกกระเบื้องอะไรเงี้ยนะครับใช้แบบนี้นะแต่ถ้าเป็นแกรนิโต้อะแกรนิโต้ต้องใช้อีกแบบนึงนะมันจะเป็นหัวเพชรกลมๆอะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับถ้าเป็นแกรนิโต้ต้องใช้หัวแบบนี้นะเนี่ยครับมันจะเป็นหัวเพชรเงาๆแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้เจาะไม่เข้านะอันนี้แข็งแกนสู้แกรนิโต้ไม่ได้นะครับต้องเป็นหัวเพชรแบบนี้นะครับถ้าเป็นแกรนิโต้ต้องเอาอันนี้นำก่อนแล้วค่อยเจาะ ดอกสว่านปูนกระแทกเข้าไปนะครับ เนี่ยครับดูรูเห็นไหมฮะรูมันจะกลมดิกสวยแบบนี้เลยนะครับไม่มีแตกออกมาแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมแล้วเราก็ค่อยเอาสว่านนำไปอีกทีนะครับผมแค่นี้เองนะครับก็จะมีหน้างานที่สวยงามกระเบื้องไม่แตกร้าวนะครับผม ครับโอเคครับตอนนี้เราก็ผสมปูนมาแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเกลี่ยปูนไปที่รอบๆแบบที่เราวงไว้นะครับผม ครับโอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะวางชักโครกลงไปแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าผมเกลี่ยปูนไปในแนวแบบประมาณไหนนะครับผมนะครับชักโครกของผมเนี่ยด้านใต้นะครับเดี๋ยวผมปิดด้านใต้ให้ดูดีกว่าครับอันนี้เป็นด้านใต้ชักโครกผมนะเขาจะไม่มีด้านหน้าเลยนะครับตรงนี้ไม่มีพื้นที่อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโปะปูนเฉพาะตรงขอบตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราใช้เป็นซีลกันกลิ่นแล้วนะครับผมมันก็ไม่จำเป็นต้องไปโปะปูนตรงนี้เยอะๆนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการโปะคือมันไม่ต้องสวยก็ได้นะแต่ว่าอย่าให้เลยแนวที่เราจะทำการ ทับตัวชักโครกลงไปแค่นั้นเองนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะรูก็อยู่อย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะลอกกาวอันนี้นะเนี่ยครับแล้วก็แปะลงไปบนพื้นผิวตรงนี้นะครับผมแต่อาจจะต้องทำความสะอาดรอบๆรูนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับต้องเช็ดออกนะครับเพราะว่ากาวเขาจะได้ติดสนิทนะครับผม โอเคล่ะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ วางลงไปแล้วนะครับ ขยับให้ตรงนิดนึงนะ แล้วก็กดเลยครับ ครับตอนนี้ก็ ติดไปเรียบร้อยแล้วครับยึดน็อตแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาปูนพอกน็อตไว้นะไม่ก็อาจจะใช้สีน้ำมันแต้มไว้นิดนึงกันสนิมนะครับผมแล้วก็เอาปูนพอกไว้เลยนะครับอันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเกลี่ยก็คือยาแนวนั่นเองนะครับให้มันพอดีขอบแบบนี้นะเนี่ยครับกาวตรงนี้มันจะไปอยู่ตามขอบแล้วก็ปาดปาดปาดมาให้พอดีนะครับผมนะครับเดี๋ยวตัวชักโครกเนี่ยเขาจะแข็งเขาจะยึดไปเองเพราะว่าอันนี้ผมยึดน็อตนะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่ยึดน็อตก็ต้องทิ้งให้ปูนเขาแห้งก่อนนะครับปูนกาวยาแนวเนี่ยให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยใช้งานนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วเดี๋ยวเราปาดยาแนวแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบถังบนแค่นั้นเองนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะยกถังขึ้นไปวาง แล้วก็ประกอบชุดลูกลอยเข้าไปนะครับผมนะครับ ก็ประกอบตามคู่มือไม่มีอะไรนะครับ คู่มือให้ประกอบไงก็ตามนั้นเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับผมลืมบอกนิดนึงนะครับ รูนะครับที่เจาะเนี่ยต้องห่างจากผนังนะครับ จริงๆอันนี้คือผมให้ช่างเขาทำห่างจากผนัง 32 เซนนะ เวลาที่เราวางโถ พักน้ำอันนี้มันก็จะพอดีกับด้านหลังกำแพงนะครับ จะเหลือช่องว่างนิดนึงนะครับผมนะครับ ถ้าอยากให้ชิดก็ประมาณ 31 นะครับ แต่ผมให้เขาเผื่อไว้นะ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เลือกชักโครกนะครับผม ก็เป็นค่าประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบถังบนนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ต่อน้ำเข้าไปในระบบแล้วก็ปล่อยให้เขา เติมให้เต็มอันนี้คือหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดน้ำดูนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกตินะ ไหลลื่นดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ น้ำก็เติมเข้ามาเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้นะครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ผมประกอบแล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คือประกอบเก็บเข้าไปนะครับ แบบนี้เนาะนี่ครับ เรียบร้อยครับครับก็เรียบร้อยแล้วครับ การติดตั้งชักโครกของผมนะ ถ้า พี่ๆที่เป็นช่างมืออาชีพเข้ามาดูแล้วแบบว่าเห็นตรงไหนที่ควรจะปรับปรุงก็แนะนำได้นะครับผมนะครับ อันนี้คือผมทำครั้งแรกนะ ผมก็ไม่มีทักษะมาก่อนก็อาศัยไปดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มาทำเองนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนเจ้าตัวชักโครกอันนี้นะครับผมแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนผมครั้งอันนี้ผมก็ครั้งแรกนะผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับวิธีนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวซีลนะครับ ผมที่ซีลระหว่างตัวชักโครกกับพื้นเนี่ยที่ตัวกันกลิ่นนะครับอันนั้นสำคัญมากนะอัน100 กว่าบาทเองนะครับ แต่ใส่ไปแล้วอยากรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมนะครับ ก็ ฝากสักหนึ่งคลิปนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่กำลังจะเปลี่ยนชักโครกแล้ว search มาเจอคลิปผมอันนี้นะครับผมนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ไม่ต้องกลัวครับนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel 4 Story ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ